เกิดแล้วค่ะเห็ดโคนเห็ดปวก หลังจากเอาเชื้อมาจากครูกอบ เดือนมิถุนา61นี่จ้ะกำลังขึ้นเต็มเลย ลงเชื้อไว้แค่3 เดือนจ้ะนี่แหละบริเวณที่ลงไปตรงนู้น กำลังขึ้นค่ะนี่ ตะเปาะตะแปะกำลังหนาหัก นู่นทางเยอะๆทางผลเกิดเต็มเลยจ้ะ หลาย หลังทั้ง ขึ้นเต็มเลยจ้ะนั่นดู ผล บนนี้ หลายหลายนั่น กำลังขึ้นโอ้ การันตีได้เลยจ้ะเชื้อเห็ดจากครูกอบ สั่งเพิ่นแค่ลิตรเดียวเองจ้ะ เอามาแค่ลิตรเดียว
ครับต่อไปก็เป็นการประมวลภาพนะครับ ของ ลูกค้านะครับที่ เพิ่นได้ ส่งภาพมาให้เบิ่งนะครับว่าการหลังจากการใส่หัวเชื้อ นะครับ หัวเชื้อเห็ดปลวกเห็ดโคนนะครับ หัวเชื้อของครูก๊อฟนี่นะครับเนาะหัวเชื้อเห็ดป่านะครับ เพิ่นก็ได้ผล ตามที่เพิ่นส่งมาให้ นะครับ ครับนี่ก็สวยงาม สวยงามสวยงามเลยทีเดียว นะครับโอ้ย งามคักเบิ่งนี่ครับ นี่ครับเพิ่นลง ไว้เมื่อ เดือนมิถุนายนนะครับเดือนมิถุนา ครับปี61นะครับ ก็สิได้ผลมาตามนี้เนาะ นะครับเนาะ สวยสวยงามครับสวยงาม มีแต่ดอกงามๆเลยนะครับ พอแกงเลย โอ้ยงามแต่สะอ่อนคัก ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย ครับแต่ผู้ใดสนใจ นะครับสนใจหัวเชื้อเห็ดป่านะครับของครูก๊อฟ นะครับก็ ลองติดต่อสอบถามมาเบิ่งนะครับลองโทรเข้ามาเบิ่ง นะครับ ก็สามารถ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0884722990 นะครับส่วนทาง LINE นะครับ ID LINE ก็จะเป็น 0909101990 นะครับอันนี้ก็จะเป็น ช่องทางในการติดต่อนะครับของหัวเชื้อ เอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับนี่ก็เป็นการการันตีของลูกค้า นะครับซึ่งเอาหัวเชื้อไปใส่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ